นี่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังหน่อยครับ ค้างผักสวยๆนะครับที่ลงไปมีคนดูตอนนี้ยอดวิวรวมกันก็น่าจะประมาณ 3 ล้านแล้วครับผมมาดูครับ มาให้ดูผักนะครับหลายคนอยากให้อัปเดตดูผักนะครับ ผมมาดูฟักทองครับ นี่นะครับ โตสวยงามนะครับผมนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะมีเลื้อยแล้วครับ อันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกมูลวัวครับผม นี่มาดูต้นต่อไปครับผม อันนี้จะเป็นต้นถั่วพูครับ ลงไว้3ต้นนะครับ ลงไว้3ต้นครับ นี่ โตสวยงามนะครับผม กำลังสวยงามนะครับ อันนี้คือเราลงพื้นเลือกนะครับผมเดี๋ยวจะคัดออกให้เหลือประมาณ2ต้นนั่นแหละนะครับเยอะเกินเดี๋ยวแย่งปุ๋ยอาหารกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นต้นแตงกวาครับ อันนี้ลงไว้3ต้นนะครับนี่ กำลังสวยงามนะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาครับผม อันนี้ก็จะ เป็นแตงกวา นะครับผม อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ4ต้นนะครับ เดี๋ยวเราคัดเหลือให้2ต้นพอนะครับผม นะครับแต่ต้นนั้นเมื่อกี้เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทนะไม่ใช่แตงกวา อันนี้เป็นบัตเตอร์นัทนะครับ ต้องผสมเกสรนะครับผม ข้างนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ กำลังสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆตอนที่มันขึ้นค้างนะครับผม นะครับกับค้างที่เรา เอาเชือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับที่ก้อนฟางนะครับ เราอัดฟางนะครับก็จะมีเชือกตัวนี้นะครับ มัดมาเราจะใช้เชือกนี้เกิดประโยชน์นะครับผม มาทำค้างนะครับไม่ว่าจะเป็นค้างผักสาบเห็นไหมครับเนี่ยเอามาทำเชือกนะครับผม แต่เราจะเอามา มัด ทำค้างนะครับ ให้กับ พืชผักของเรานะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาทำนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์นะครับผม เรามาติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม คือ เราไม่ต้องไปให้มันตั้งตรงมันศิลปะธรรมชาตินะครับผม ก็รอติดตามชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ